โยโยโยบ่ายสองโมงตรงเจอกับคลึงเน้นทีมเดียวสวัสดีแฟนคลึงลูกหนังทุกช่องทางเจอกันแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจทีมงานนะครับเอาก่อนอื่นฝาก ไลน์ แอด วี พี เค แอล เอ็น ในช่องคอมเมนต์เหมือนเดิมนะครับตอนนี้ฟุตบอลกำลังเข้มข้นครับเอามาถึงค่ำคืนวันอาทิตย์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวพี่เจเลือกเกมเวลาเที่ยงคืน สิบห้า ฟุตบอลลีกนอร์เวย์นะครับโรเซนบอร์กจะเปิดบ้านเจอกับลีลล์สตรอมโรเซนบอร์กมี สิบเจ็ด แต้มจากการชนะ ห้า เสมอ สอง แพ้ เจ็ด เกมล่าสุด บุกแพ้ชาร์ปบอกมาเละ หนึ่งต่อสี่ นะครับอัลเฟรดโยฮันสันกุนซือก็มีผู้เล่นแกนหลักอย่างฮอตเชตพีบานนะครับตรงกลางซานตารีวานาเนนแนวรุกก็มีโอเลเซลาเนสมีมาคุสโบรโฮมแรนซูนเด้กองหน้าเป็นโนอาโฮมกองหน้าตัวเก่งนะครับเจอกับลีลล์สตรอม สิบเก้า แต้มจากการชนะ หก เสมอ หนึ่ง แพ้ เจ็ด เกมล่าสุดเปิดบ้านชนะสตอมกอสเซตมานะครับอันเดรสจอร์สันกุนซือครับก็มีผู้เล่นแดนกลางอย่างมาริอุสรุนเดโมเกอร์มุนเอเว่นนะครับสามแนวรุกก็นำโดยเฟลิกบาเอริกคิโทลาเน่นกองหน้าเป็นโทมัสโอเซนนะครับเจอกันฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเป็นลีลล์สตรอมเอาชนะไปกลับเลยครับในบ้าน สามศูนย์ เกมเยือน สองหนึ่ง คู่นี้ก่อนเกมคือตามหน้าเสือเนี่ยเขายังมองโรเซนบอร์กเป็นต่อเล็กน้อยกับการเล่นในบ้านแต่อย่างที่บอกไปครับโรเซนบอร์กไม่ได้เป็นทีมยักษ์ใหญ่ในนอร์เวย์เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะครับสี่นัดหลังสุดก็ชนะเกมเดียวผิดกับลีลล์สตรอมฟอร์มดีมากชนะสามจากสี่นัดหลังสุดพี่เจตมองว่าไม่ต้องคิดเยอะเลยครับวัดใจลีลล์สตรอมทีมเยือนครับมีแต้มแน่ไม่เสมอก็บุกชนะเลยครับให้เชียร์ลีลล์สตรอมเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้ครับขอให้ทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย